วิว วิวกลับมาแล้วโลกมนุษย์เป็นไงบ้าง
น่าอยู่
แฮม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 
โลกมนุษย์เหรอ ก็งั้นๆแหละเมืองเวทมนต์เราน่าอยู่กว่าตั้งเยอะ แล้วนี่ไปไหนกันมาเหรอครับ
ไปตามหาเบาะแสของอีเวอลีน แล้ววิวล่ะเจอตะเกียงแก้วไหม
ยังเลยครับ แต่ว่ามีเรื่องแปลก
เรื่องอะไรอ่ะ
ๆผมร่ายคาถาบังตาไม่ให้มนุษย์เห็น แต่ว่าเรนนี่เห็น
เป็นไปไม่ได้ มีแต่พ่อมดแม่มดเท่านั้นที่มองทะลุผ่านคาถาบังตาได้
งั้นก็แสดงว่าเรนี่มีเชื้อพ่อมดแม่มด แต่คงจะมีครึ่งเดียวแหละ เพราะเรนี่มองไม่เห็นชิคเก้นเงี้ยว
มีเชื้อแม่มดครึ่งเดียว ตะเกียงแก้วหายไปวันที่อีเวอลีนหลุด วิวตามหาตะเกียงแก้วแต่ไปเจอเรนี่ อีเวอลีนเอาตะเกียงแก้วไปแต่ตะเกียงแก้วไปอยู่ที่เรนี่ เฮ้ย ยายรู้แล้ว ทายาทของอีเวอลีนก็คือเรนี่
BUGABOOINTER